เจริญสุขท่าน ผู้ใฝ่ในธรรม ทุกท่าน วโรกาสต่อไปเราจะได้เข้าสู่ภาวะการปฏิบัติ จึงขอให้ทุกท่านได้เพ่ง เอ่อเข้าสู่ภาวะในการนั่งให้มีสมาธิ นั่นก็คือ ใช้เท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายหัวแม่มือชนกัน นั่งกายกลงดำรงสติปิดตานอกเปิดตาใน ทำใจให้สะอาดสงบสว่าง แล้วก็ กำหนดลมหายใจให้ชัดเจน เราจะได้รู้ว่า เวลานี้เรา มีความสุขมีความ สงบหรือยัง มีอะไรที่เกิดขึ้นมาหลอกมาหลอนใจเราหรือเปล่า ใจเรามีอะไรหรือไม่ จิตใจเราพร้อมที่จะปฏิบัติธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วหรือยัง เราเห็นคุณค่าของการปฏิบัติธรรมะหรือเปล่า หรือเพราะถูกใครบังคับมา หรือเกิดจากศรัทธาของเราเอง อันนี้เราต้อง ถามตอบตัวเองได้เหมือนกัน เพราะบางครั้งใจมัน บอกแวกวุ่นวายไปตามอารมณ์อื่น จึงทำให้เราหวั่นไหว ไปตาม เพราะฉะนั้นถ้าเรา บอกตัวเองถามตัวเองสอนตัวเองอย่างนี้จิตของเราก็จะมีความสุข มีความสงบขึ้น และการกำหนดลมหายใจก็จะเกิดความชัดเจนขึ้น แน่นอนสำคัญอยู่ที่ใจนี่แหละมีความตั้งใจมีความพร้อมใจมีความมุ่งมั่นในใจ จึงจะเกิดผลอ่า ทำไมอย่างนั้นมันผิดพลาดหมด เมื่อเรา <coughs> กำหนดลมหายใจให้ ดีต่อเนื่องและต่อไปก็จะได้สดับสับฟังธรรมะ จากครูบาอาจารย์ต่างๆที่หลวงพ่อได้นำมา ตีแผ่เผยแพร่ ต่อไป เอาลองฟังคำคมที่มีประโยชน์ต่อการปฏิบัติท่านบอกว่า ผูกไมตรีต่อกัน หัวใจสันติภาพ <coughs> สันติภาพเกิดได้เมื่อทุกควายหยุดรบ <coughs> สันติภาพหลุดลอยคนดีด้อยอำนาจ รวมพลังตั้งมั่นรักษาสันติภาพ ขจัดความขัดแย้งถ้าแสวงสันติ พึงสามัคคีกันดำรงมั่นหลักการ ทำรงสันติภาพต้องกำราบคนพาล หยุดการเบียดเบียนกันถ้ารักสันติภาพ ดับตัณหาต้นเหตุทุกประเทศร่มเย็น สันติภาพไม่ใช่ขวัญผูกมิตรกันผ่านพบ สามัคคีกันไว้โลกวิไลไร้อคติ สามัคคีกันไว้โลกวิไลไร้อาริอยู่ร่วมกันอย่างพึ่งโลกเราจึงจะสุขสันติ คนพาลทรพีเห็นโซ่ดีกว่าสร้อย คนดีมีธรรมะทิ้งขยะลงถัง บ้านเมืองจะสวยงามก็เพราะความสะอาด ตัวอย่างอันล้ำค่าประเสริฐกว่าคำสอน เมาเหล้าเบียร์เสียหลักเมายศศักดิ์เสียธรรม ดีด้วยช่วยกระพือพอสิ้นชื่อถีบส่ง เป็นเศรษฐีเหินผ่อนดีกว่านอนดิ้นตาย อนาคตข้างหน้าถ้ารู้ค่าของเงิน ผลประโยชน์หลุดลอยเพราะมัวคอยเลิกยาม อันอ้อยตาลว่าหวานก็ไม่ปานลูกยอ อ่านแล้วจดจำพลันเพื่อป้องกันหลงลืม ขออวยพรท่านผู้ฟังพลันเกิด <coughs> ญาณปัญญา <coughs> ต่อไปก็ฟังคำสอนของพระมหาเถระครูบาอาจารย์ที่ท่าน <coughs> สอนให้ฟังว่าการศึกษาธรรมการศึกษาเรื่องชีวิตคือการทวนกลับ อย่าปล่อยมันไปตามสิ่งแวดล้อมชักจูง ให้กลับอยู่เสมอเพียรอยู่เสมอ เมื่อมันคิดก็รู้จักสลัดทิ้งทิ้งไปให้กำหนดไป คิดแล้วให้รู้จักกำหนดรู้จักสลัดทิ้งและกำหนดใหม่ อย่าอย่าไปตามมันอย่าไปตามความคิด คู่ปรับความคิดก็คือตัวสติ คู่กับอริยบทอันใดก็ตามก็คือสติ มันมีอยู่นี่เราไม่ต้องไปแสวงหาที่อื่น กำหนดลงไปทันทีให้รู้ให้รู้สึกตัวทั่วพร้อมทุกขณะนี่เป็นวิธีการปฏิบัติ เมื่อเราดูเมื่อเราอยู่เมื่อเรากำหนดสติมันก็มีหนทางที่จะเจริญ มันเป็นธรรมชาติของมัน มันเป็นธรรมชาติของมันจนกว่าว่าเมื่อมันเจริญถึงที่สุดแก่กล้าถึงที่สุด เติบโตถึงที่สุด น้ำหนักถึงที่สุดมันก็สร้างมันก็สามารถถ่วงโลก มันสามารถถ่วงโลกมันเบี่ยงมันเบี่ยงมาทางนี้มันอายตนะทั้งหมดมันก็อ่อนลงไปอ่อนลงไป มันเป็นกฎของธรรมชาติอันหนึ่ง การฝึกสตินี่มันเป็นกฎของธรรมชาติ เราก็เห็นอานิสงส์ของมันขึ้น ก็เห็นอานิสงส์ของมันขึ้นรสชาติในการปฏิบัติธรรมก็มีขึ้นมีขึ้น ไม่เชื่อไม่เห็นไม่เข้าใจอะไรเสียหมด อันตัวสตินี่มันก็เห็นมันก็เห็นของช่องทางเห็นความสงบเห็นความหมดภาระมีความเข้าใจเกิดปัญญาขึ้นมา เห็นรู้เห็นรูปเห็นนามเห็นรูปเห็นพระไตรลักษณ์ เห็นรูปทุกนามทุกรูปสมมตินามสมมติเห็นรูปโลกนามโลกมันแยกกันอยู่ การเห็นรูปเห็นนามนี้ไม่ใช่เห็นแล้วจำมันเป็นตัวชีวิตการเห็นรูปนาม การเห็นรูปนามมันเห็นไปตลอดจนถึงที่สุดแห่งการเกิดดับ <coughs> ส่วนมากผู้ที่ปฏิบัติทำตอบบำเพ็ญทางจิต ชอบจะไปอยู่ไปติดอยู่กับความคิด ไปติดอยู่กับความรู้ไปติดอยู่กับความสุขไปติดอยู่กับความทุกข์ไปเป็นผู้เสีย ไปเป็นผู้เป็นเสียเองไม่ได้เป็นผู้ดูที่สุดมันก็มีปัญหา การปฏิบัติธรรมก็คือตัวสตินี่แหละทำอะไรก็ให้มีสติกำกับไปกำกับไป จนในที่สุดมันชำนิชำนาญการเคลื่อนไหวอิริยาบถเล็กๆน้อยๆมันรู้มันทันมัน เมื่อมันรู้มันทันมันมันก็หมดพิษสงอารมณ์มันก็หมดพิษสง ตัวสติมันก็เป็นใหญ่เจริญเติบโตมากขึ้นมากขึ้น มันก็มีศิลปะเมื่อมีศิลปะก็เป็นอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องคิด เราไม่ต้องกำหนดมันเป็นไปเองของมัน มันตัดกันได้มันไหลมาทางนี้มันผ่านมาทางนี้ยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นจึงต้องหมั่นศึกษาหมั่นฟัง ธรรมะ <coughs> ก็จะทำให้เราเกิด สติปัญญาขึ้นมาทีเดียว อ้าวลองฟังคำคมต่อ คนที่มีชีวิตในวันนี้ พรุ่งนี้อาจไม่มีอ่ะ แต่คนที่สิ้นไปแล้วเขาไม่มีวันนี้ ความเชื่อมั่นหมายถึงเรามั่นใจจะได้เห็นสิ่งที่เราต้องการ การตอบแทนในความเชื่อมั่นคือสิ่งที่เกิดเป็นความจริงตามต้องการ หน้าที่กับวันนี้เป็นของเรา สิ่งที่จะเป็นผลหรือไม่และวันพรุ่งนี้เป็นของพระเจ้า กระต่ายมันต้องขุดโพรงไว้ถึงสามโพรงเพียงเพื่อเสี่ยงความตายครั้งเดียว อาการร้องไห้กับหัวเราะความโลภกับความแค้นอยู่ไม่นานนัก จบชีวิตเมื่อไรก็หมดคุณค่า ผู้ที่ไม่เคยประสบความยุ่งยากทำอย่างไรก็ยังไม่รู้ความสามารถของตน <coughs> มีเหตุการณ์สี่สิ่ง เมื่อผ่านไปแล้วจะไม่หวนกลับมาอีกวาจาที่ออกจากปากหนึ่ง ธนูที่ยิงออกไปหนึ่งเวลาที่ผ่านพ้นไปหนึ่ง โอกาสที่พลาดไปแล้วหนึ่ง ชักดาบตัดน้ำน้ำยิ่งไหล ยกแก้วดับทุกข์ทุกยิ่งหนัก เราส่องหน้ากับบานกระจกเงาเราเห็นใบหน้า เราเทียบตัวเรากับคนอื่นเราจะเห็นทั้งความสุขและความทุกข์ คราวเคราะห์ร้ายต้องต่อสู้มันด้วยความอดทนจึงจะสามารถผ่านพ้นได้ ความหวังคือตำรายาอันศักดิ์สิทธิ์ของผู้คนที่กำลังตกอยู่ในความทุกข์ ผลไม้ก่อนจะสุกมันต้องมีรสขมก่อนทุกผล คนก่อนจะมีความสุขจะต้องลำบากมีความทุกข์ก่อนทุกคน ผู้คนมักชอบพูดถึงลมฟ้าอากาศแต่ทุกคนก็ไม่สามารถไปบังคับ ลมฟ้าอากาศได้การรักษาสุขภาพให้สมบูรณ์อยู่เสมอนั้นไม่มีอะไรสำคัญยิ่งไปกว่าหนึ่ง ระงับโทสะหรือความโกรธ ห่าง เพศตรงกันข้ามให้ หน่อย ให้มากหน่อยทานแต่น้อยคือทานแต่พอดี บริหารร่างกายไว้เสมอ สุขวันนี้คือทุกวันหน้าทุกวันนี้คือสุขวันหน้า ไม่มีทุกข์จะไม่มีวันสุขมีแต่สุขต่อไปจะเกิดทุกข์ เพศภัยใหญ่หลวงที่เกิดขึ้นเนื่องจากขาดความอดกลั้นยังคิดชั่วพริบตา เมื่อท้องอิ่มก็ควรพอใจ ทองคำเป็นของนอกกายอย่าสนมัน เมื่อยามว่างพึงร่าเริงไว้ ผมเราจะงอก ใครจะยั้งได้ ชีวิตคนเราแบ่งเป็นสองภาคภาคหนึ่งคือสิ่งที่ผ่านไปแล้วในความขวัญ ภาคสองคืออนาคตที่จะมาถึงเป็นความหวัง เหตุใดจึงต้องดึงผมบนศีรษะเมื่อท่านมีความกลุ้ม แม้ที่สาล้านก็ไม่สามารถลดความกลุ้มของท่านได้หรอก ท้อแท้ก็จะผิดหวังผิดหวังก็จะลังเลลังเลก็จะพ่ายแพ้ ผู้ที่เอาอย่างประสบการณ์ของผู้อื่นมาดำเนินชีวิตเป็นการซื้อประสบการณ์ด้วยราคาถูก เขาผู้นั้นจึงโชคดีมากกว่า ความเคยชินสามารถนำไปสู่ความผิดพลาดแต่ก็สามารถทำให้เราเข้าใจว่าความผิดพลาดนั้นเป็นการถูกต้อง สุขภาพที่แข็งแรงต้องอาศัยออกกำลังกายนอกจากนี้ไม่มีวิธีอื่นใดที่ดีกว่า ความสุขกับการเหนื่อยยากเป็นมิตรที่แยกไม่ออก เมื่อชีวิตเรายังมีเวลาอยู่จำต้องใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ หากให้เวลาผ่านไปแล้วมันจะไม่กลับมาหาเราอีก เรื่องที่ยากที่สุดมีสามคือรักษาความลับหนึ่ง ลืมความปวดร้าวหนึ่ง รู้จักใช้เวลาให้เป็นประโยชน์หนึ่ง ผู้ชายใช้ความตั้งใจไปสู่จุดหมายผู้หญิงใช้กรรมวิธีไปสู่จุดหมาย หากท่านรักสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตท่านควรรักเวลาของวันนี้ เวลาของพรุ่งนี้ก็ยังไม่เป็นที่แน่นอนอย่าหวังมากนัก ไม่มีสิ่งใดที่น่าสมเพชถ้าคนใจตายด้าน เห็นปลาในวังมัวคิดจะอยากได้ไม่กลับไปถักแหก็ไม่มีทางได้การอาศัยผู้อื่นนั้นเป็นสิ่งลวงไม่แน่นอน เมื่อตนล้มไปแล้วก็ควรลุกขึ้นยืนเอง นกกระจิบตัวมันแม้จะเล็กแต่ก็มีตับโตไส้พุงพร้อม อาอาภัยแต่มันก็มีตับไตไส้พุงพร้อม จะทำใจให้สงบต้องรู้จักมักน้อย แต่ห่างกันแล้วมักลืมแม่สื่อหน้าร้อนผ่อน หน้าร้อนผ่านไปแล้วมักลืมพัด ขอให้ตนรู้จักมานะอย่าเกรงผู้อื่นดูหมิ่น ความตายคือหน้าที่ของมนุษย์ทุกคนที่จำต้องปฏิบัติไม่มีใครละเว้นได้ หลังจากประสบเคราะห์ร้ายแล้ว โชคดีมักย่างกลายมา มืดที่สุดก็ต้องสว่างนะอย่างนี้ <coughs> ลองฟังกลอนสอนธรรมอีกสักนิดหนึ่ง <coughs> เรา <coughs> เราท่านเกิดมาอนัตตาสูญเปล่า จิตเอ๋ยจิตเขลามัวหลงอยู่ในกายเน่า ข้าวสมบัติดินกินอสุจิสิไม่เห็นเลย หลงเชยชมมามเดินตามทางร็อกมุ่นหมกเพศบ้าอวดกล้าสู้ตาย ไม่นายหนีโลกนั่งโฮกโฮมแก่หลงเลว่าคนรูปตนคือผี เห็นดีอย่างไรภายในเหม็นนักหลงรักจูบกอดตาบอดใจบ้า เป็นค่าความรักเหนื่อยนักไม่รู้ พระครูไม่บอกเชื่อหลอกหมู่มะสังขารเขาลวงเอาห่วงผูกคอ ใครหนอทำได้ตัวใบ้ใจบ้าเที่ยวหาแต่ยากอย่าหลงทางเดินอย่าเบินเหยียบขวาก อย่าลากเลียวหนามให้เดินตามพระไปไกลพระจางโห มักโอเสียของเอาทองแต่งลิงอวดจริงแก่บ้าขายหน้ากับผี อวดดีกับตายอวดสบายกับโรคทุกโศกเสียเปล่าอย่าเดาผิดผิด อย่าคิดโดยโง่อย่าโตแต่เปลือกอย่าเสือกหาทุกข์อย่าสนุกหาบาป อย่าคาบเหล็กแดงอย่าแต่งแผ่นดินอย่ากินของร้อนอย่านอนในไฟ คมมาก ให้หากินอย่างแรงให้แสวงบริสุทธิ์ ไม่เลว ให้หยุดเหมือนใจพระให้ละความโห่ จะได้โตเต็มโลกข้ามอกสงสาร นิพพานไม่ไกลรีบไปอย่าช้า จงเร่งภาวนาเถิดท่านทั้งหลายเอ๋ย เราท่านหญิงชาย อย่าได้ละเลยจงเอาร่างกายนั้นเป็นสัมภวันโสภา เอาความเพียรเป็นโยธาแขนซ้ายขวาเป็นเสาใบ นิ้วมือเป็นสายระยางเท้าสองข้างเป็นสมอ เอาปากเป็นนายงานเอาวิสัยเป็นเสบียงเอาสติเป็นหางเสือถือท้ายเรือไว้ให้เที่ยง ถือไว้อย่างให้เอียงตัดสายเลี่ยงข้ามคงคา เอาปัญญาเป็นกล้องแก้วส่องดูแนวแถวหินผาส่องดูแถวแนวหินผา ความรู้เป็นหูตาคือลาต้าควังดูลม เจ้าขี้เกียจเป็นปลาร้ายจะทำลายให้เรือจม เจ้าโทโสคือตัวลมอันร้ายกาจมาพาดผ่าน วารินกระสินสายเป็นคลื่นใหญ่มหันศาล จะบรรทุกในนาวาให้ล่มจมในสายชน อวิชชาคือโมโหไอ้คนโหไม่เห็นหน ปกปิดจิตปุถุชนให้มืดมนจนวันตาย <coughs> กายแก่ไม่แลบ้างคิดก่อสร้างบาปมากหลาย ถึงใกล้เมื่อจะตายใครจะช่วยได้ก็ไม่มี เงินทองเข้าของหลายเมื่อจะตายไม่ยินดี จิตดับกลับเป็นผีเงินทองมีไม่เอาไป ฉันร่างกายก็เหม็นเน่า เอาไปเผาในกองไฟมีจนทุกคนไปเอาไปได้เมื่อไรมี ญาติวงและพงษาบุตรพัญญาและน้องพี่ สิ้นรักใคร่ไม่ยินดีเกลียดกลัวผีไม่อีหนัง หญิงชายทั้งหลายเอ๋ยอย่าหลงเลยกายขี้ถัง เงินทองเป็นของอนิจจังลูกเมียยังรับเอาไป เงินทองเป็นของกลางคิดก่อสร้างเอาไปไม่ได้ เป็นมรดกตกต่อไปเป็นของใช้สำหรับแผ่นดิน หญิงชายทั้งหลายเอ๋ยอย่าหลงเลยเรื่องทรัพย์สิน เกิดกรรมกับเกิดกรรมกับสำหรับแผ่นดินย่อมมีสิ้นทั่วโลกา บุญกรรมนำมาเกิดเอากำเนิดในชาติหน้า อกุศลทนทุกขากุศลาทางสวรรค์ ของเบาเอาไปได้คิดขวนขวายให้ครบครัน ศรัทธาตั้งให้มั่นทานศีลนั้นถึงจะดี ภาวนาอันวิเศษตัดกิเลสข้ามโลกี หญิงชายให้ยินดีแสวงหาอย่าช้าเลย หลงรักหลงใคร่หลงอยากได้หลงยินดี หลงหาตั้งตาปีไม่รู้เบื่อเชื่อตัณหา หลงมีหลงจน หลงบ่นด้วยวาจา นอนละเมอเพ้อเป็นบ้าตื่นขึ้นมาว่านอนขวัญ หลงในกามาคุณจิตหมกมุ่นทุกคืนวัน ไฟร้อนไฟร้ายร้อนสำคัญเผาเราท่านอยู่ทุกคน คิดกลัวตัวจะตายไม่ขวนขวายทางกุศล หาเลี้ยงร่างกายตนจะเอาผลที่ตรงไหน หลงเลี้ยงลูกหลงเลี้ยงหลานหลงปลูกเรือนบ้านคิดการโตใหญ่ หลงซื้อหลงขายหาทุนกำไร หลงกินหลงเล่นทุกวันไม่เว้นทรัพย์สินหมดไป หลงเกลียดหลงชังสติไม่ตั้งภาวนาในใจ หลงเกิดหลงตายหลงเที่ยววนหลงหลงเที่ยวเวียนว่ายในภพทั้งสาม หลงเชื่ออวิชชาปกปิดปัญญาไม่เห็นพระนิพพาน ดับชาติชรณามรณากันดารสิ้นสุดสงสารสุขสำราญ นิราชภัย <coughs> นี่ก็เป็นอีกคำ สอนที่น่าศึกษา สำหรับพวกเราแล้วก็ถือว่า มันเป็นคุณคุณค่าของการสดับจับฟังหลายๆแบบหลายๆวิธี ต่อไปก็ ท่านบอกว่าร่างกายเรารวมแล้วเรียกว่าขันธ์ ธาตุสี่นั้นปรุงตามนามสังขาร รวมรูปเวทนาสัญญาวิญญาณประกอบการเป็นสมมุติสู่สุดจริง จุดจริงคือจุดที่ไม่มีจุดล้วนสมมุติเกิดดับสรรพสิ่ง อย่าประมาทหันเหประเวประวิง จงรู้ยิ่งรู้จริงทุกสิ่งครบ ชีวิตย่อมมีพลากตายจากได้ชีวิตใครหนีไม่พ้นผลคือศพ มัจจุราชหมายมั่นวันต้องพบชีวิตจบชีวิตปลิง ชีวิตจบชีวิตปิดร่างลง ปิดร่างลงเหลืออะไรให้โลกให้โลกโร จะเหลืออยู่แต่ชั่วดีที่เสริมส่งแต่ทำดีจากหนุนสกุลวงแม้นปนผงกระดูกไปไม่เสียดาย ไม่เสียดายได้ดีมี คู่ชีวิตไม่มีผิดผลกรรมทำเสียหายมีแต่ดีคงมั่นจนวันตายชนทั้งหลายได้รับรู้เชิดชูดี ผู้ที่ยังมีซึ่งชีวิตท่านเคยคิดถึงความตายบ้างไหมนี่ ท่านก็จักเป็นศพจบชีวีใครหรือหนีความตายไม่มีเลย เมื่อตอนเช้าคล้าวชื่นละรื่นลด พอสายหมดลมลับดับลงขัน เมื่อตอนสายคลายทุกสนุกคลันพอบ่ายวันชีวาดลงขาดลอน เมื่อตอนบ่ายไร่ล้อมพร้อมหน้าญาติพอเย็นขาดชีวาดลงพาดหมอน เมื่อตอนเย็นเล่นสนุกไม่ทุกข์ร้อนพอค่ำหมอนม้วยมิดอานิจจัง เห็นกันอยู่เมื่อเช้าสายตายสายยังอยู่สุขสบายบ่ายม้วย บ่ายชื่นรื่นรวย รายเย็นดับชีพแง่ เย็นเล่นกับลูกด้วยค่ำม้วยอาสัน อันว่าสัตว์ที่เกิดมาในโลกนี้จะหลีกหนีไปไหนก็ไม่พ้น เป็นเศรษฐีมีทรัพย์หรืออับจนจะหนีพ้นความตาย ไม่มีเลย แต่ก่อนตายให้เราทำหน้าที่ ทำความดีเอาไว้อย่านิ่งเฉย ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านอย่าละเลยคุยแค่เคยทำแต่ดีจะมีคุณ ส่วนบุญทานการกุศลอย่าเลยละ จงสละสิ่งของช่วยเกื้อหนุน การสร้างกรรมทำดีมีแต่คุณช่วยค้ำจุนหนุนให้สุขทุกคืนวัน มัจจุราชนายเราเอาไปแน่เว้นแต่เร็วช้าอย่าสงสัย คืนและวันพลันดับล่วงลับไปเราก็ใกล้ป่าช้ามาทุกวัน เกิดเป็นคนพ้นความตายไม่ได้แน่สิ่งอื่นแปรแต่ความตายไม่แปรผัน ล้วนมีจิตผิดแผกแตกต่างกันเร็วช้านั้นกรรมลิขิตขีดเส้นมา ครั้นเมื่อตายกลายร่างเป็นเถ้าผง ถูกฝังลงในดินสิ้นสังขาร ชีวิตพลันบรรลัยไร้ราคาพระสุธาถมกลบลบล่างเลือน อันความตายนั้นมีแน่แต่คนที่สร้างความดีไว้เป็นรอยยามคล้อยเคลื่อน โลกจะรึกสึกซึงขั้นหนึ่งเตือนเหมือนกับเดือนวันเพ็ญเด่นคว้าไกล ถ้าทำชั่วมั่วสุมคนรุมด่าคนนินทาว่าไม่ยั้งควังฟังไม่ไหว สิ้นชีพต้องไว้ชื่อเรื่องลือไกลเรียกว่าไม่เสียกำเนิดเกิดเป็นคน <coughs> ตายเอ๋ยตายใหญ่ไม่หายใจแล้วก็เหมือนกลายเป็นผี ส่วนตายย่อยม้อยนิสายามราตรีจิตเข้าที่ห่วงผวังยังหายใจ การหัดนึกฝึกตายเข้าไว้บ้างโดยละวางเรื่องทรัพย์ก่อนหลับไหล ตัดพันผูกลูกเมียเสียทันใดเพื่อตายใหญ่ไม่พะวงหลงตายเอ๋ย <coughs> ตายเอ๋ยตายแน่หนุ่มสาวเฒ่าแก่ตายแน่ทั้งนั้น ถึงจนหรือมีผู้ดียากร้ายจดจุดจบทุกรายต้องตายเหมือนกัน จบเอ้ยจบชีวิตถูกหรือผิดต้องจบเป็นศพสิ้นจะฝากชื่อเสียงไว้ในแดนดินให้คนหมิ่นหรือสรรเสริญเจริญคุณ อันชั่วดีอยู่ที่เราเท่านั้นหนอ จิตตัวก่อเกิดกรรมทำให้วุ่นพดุงจิตมันไว้ในทางบุญไม่ขาดทุนจบชีวิตภัยจิตเอ่ย อันเป็ดไก่วัวควายวัวเนื้อตัวมันมีค่า อันเป็ดไก่ควายวัวเนื้อตัวมันมีค่า ถึงคราวล้มตายก็ขายได้ราคา เป็นสินค้าคนต้องการ แต่คนเราตายกาย แต่คนเราตายกายเน่าเหม็น มองไม่เห็นเป็นแก่นสารคนเรายามสดชื่นอยู่ก็รักกัน คนนี้ของฉันคนนั้นของแก พอแต่พอตายเน่าแหแก่ไม่มีของแกของฉัน อันว่า ควายตายไปได้เขาหนัง ซึ่งเห็นยังประโยชน์จากซากสังขารแต่มนุษย์แดดิ้นดับวิญญาณเหลือผลนานชั่วดีที่ทำไว้ ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่เว้นเสียแต่เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล จึงสมบัติทั้งหลายให้ปวงชนแม้ร่างตนก็ยังเอาไปเผาไฟ ความตายคือสหายสนิทชีวิตพร้อมที่จะอำลา จงพร่ำภาวนาเป็นมนตรากันลืมตน ยามมีทุกข์นึกถึงตายก็คลายทุกข์ยามมีสุขนึกถึงตายก็คลายหลงไหล ยิ่งยามโกรธนึกถึงตายคลายขุ่นใจยามไหนไหนนึกถึงตายสบายจริง ระลึกถึงความตายสบายนักมันหนักรักหักหลงในสงสาร บรรเทามืดโมหันอันธการทำให้หาในสะดุ้งไม่ยุ่งใจ ดาวลับดับลาคว้าคว้าใบไม้ปลิวพรากจากต้น หมอกบางจางหายมาลายตนน้ำค้างพล่างหล่นพระสุธาเกิดดับเกลี่ยน เกิดดับปรับเปลี่ยนเวียนไปเกินใจไขว่คว้าปรารถนาอนิจจังทุกขังอนัตตากฎเกณฑ์ธรรมดานิรันดร์ ความตายหมายใจให้รู้ยามอยู่สติยั้งตั้งมั่น รู้วางอย่างรู้เท่าทันคติสามัญแห่งชีวี เตรียมสร้างสรรค์ ทรัพย์สินสกุลไว้เตรียมพินัยกรรมก่อต่อลูกหลาน เตรียมสั่งสมกุศลบุญมากสุนทานเตรียมทุกด้านดีเด่นเป็นเกียรติวงศ์ ตัวเรานี้มีดีที่ไหนบ้างตัวเรานี้สรรสร้างดีเสริมส่ง ตัวเรานี้มีศีลธรรมนำมั่นคงตัวเรานี้มีศาสตร์สงฆ์ส่งเราดี ตายตามกรรมนำแต่งแห่งกรรมนั้นตายตามกรรมปรุงปั้นไปเป็นผีตายไปแล้วเหลืออะไรไว้โลกนี้ตายไปดี ตายไปมีดีไว้หรือไม่มีฮะเตรียมสร้างทางชอบไว้หวังกุศล ตัวส่งเสริมผลเพิ่มให้ก่อนแต่มฤตยูดลเผด็จชีพเที่ยวนาตายแต่กายชื่อยังชั่วควาดินสลายอืม <coughs> ก็หมดเวลาอีกแล้วขอความสุขจงบังเกิดมีแก่ทุกท่าน